ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมรวมภาพบรรยากาศแล้วก็คลิปวิดีโอที่ผมถ่ายในบรรยากาศ งานเทศกาลผีตาโขนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับที่ไปเที่ยวมาเนี่ยมารวมไว้ให้ดูกันนะครับว่าบรรยากาศคึกคักสนุกสนานแค่ไหนเราไปกันตั้งแต่วันแรกเลยนะครับก็คืองานเนี่ยเขาจัดกันสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันศุกร์เลยนะฮะก็เก็บภาพมาเรื่อยๆว่ามีผีตาโขนแบบไหนบ้างนะฮะแล้วก็เริ่มงานบรรยากาศในงานเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศ แล้วก็ดูความคึกคักสนุกสนานภายในงานกันนะครับ
ตานะครับให้ทานหมด เพื่อปรารถนาอยากจะสำเร็จเป็นอรหันตาในอนาคต ผลสุดท้ายท่านมาเสวยพระชาติเป็น อ่า เอียงโมเอียงมา เหมือนหมอลำ เม มือยาที่ทักแก่ คนแลเที่ยวประการควายที่เป็นจากงาน
ข่าวบ่เผลอเอาบ่เสียหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ ถึงมาหลายปีบ่มีอะไรคนที่บัตรรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอไม่ดีหน่อยเอาเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นหน้าบ้านให้มาเทมาชีวิต